เฮ้ยหยุด ร้องทำไมลูก
แต่พ่ออย่าไปคุยกับมันนี่ แต่พ่อรักลูกคนอื่นนะแต่พ่อไม่รักลูกตัวเอง
พ่ อรักหนู
พ่ออย่าไปคุยกับมันพ่อต้องรักลูกคนเดียว
พ่อคุยกับเขาแป๊บเดียวแป๊บเดียวแล้วแป๊บเดียวลูกแป๊บเดียว
ไม่เอาไม่คุย ไม่เอา
ใจเย็นนะลูกนะนั่งรอพ่อแป๊บนึงนะ
โอ้พ่ออย่าไปคุยกับมันดิ
พ่อคุยแป๊บเดียวแป๊บเดียวแต่พ่อรักหนูคนเดียว
พ่อต้องรักลูกคนเดียวนะจ๊ะ
รักหนูคนเดียวจ้ะลูกจ๋า
โอเค
นั่งองค์ราชบุตรนั่ง
เมื่อมองไอ้หนูคนดี ดูแล้วก็มี เสน่ห์
พ่ออย่าไปคุยกับมันพ่ออย่าไปคุยกับมัน
มังโป
พ่ออย่าไปคุยกับมัน
มังโป มังโปมังโปลูกมังโป โอ้ย
เห่าเป็นหมาเลย
มังโปใจเย็นลูกโอ้ย นี่ลูกคนลูกหมาเนี่ย
พ่ออย่าไปคุยกับมันทำไม
พ่อแค่คุยกับเขาแป๊บเดียวเดี๋ยวพ่อหันมาหาหนูต่อเลย
พ่อจะไปรักมันได้ยังไงคิ้วมันดกขนาดนั้น
ไอหาคนเขมรป่ะเนี่ย
แต่พ่อจะไปคุยกับมัน
พ่อรักหนูคนเดียวไม่
ไม่เอา
พ่อรักหนูคนเดียวลูกพ่อรักโอ้ พ่อรักหนูคนเดียวเชื่อพ่อลูกนะ ใจเย็นลูกคน นิ่งเตะลูกนะนิ่งเตะนะ
โอ้ใจเย็นไม่เจ้าค่ะไปนี่ก็หม่อมดูให้ไม่ต้องห่วง
มามองไอ้หนูคนนี้ ดูแล้วก็มีเสน่ห์ จะร้องในหนาอะไรเด็กเฮีย
โดนไอ้สัตว์โดน
แม่งร้องจริงๆเลย ร้องจริง
เฮ้ย
มึงนี่ร้องร้องร้องจริงๆอะไรพวกเนี้ย
กระตัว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 
โอ้ย โอ้โหหลบหลบ หลบแล้วมึงมานี่ดิมานี่ นั่งลง
ซน
มึงจะร้องทำไมนักหนาเนี่ย
ตีไปเลย
มึงจะ ร้องทำไม
แต่พ่อตีหนูทำไมเนี่ย
ก็ลูกไม่ดี
พอแล้ว
เอา
พ่อตีลูกพอแล้ว
ลูกไม่ดี
บอกว่าอย่าตี
ตีอ่ะ
ไม่ตี
กูจะตีอ่ะโอ้ย
เฮ้ยเอานะ
โอ้ย ยิงกูเลยเหรอ มึงจัดการดิ
เฮ้ย เอาปืนมานี่
อะไร
เพื่อข้างหัว เอาปืนมา เอาเก็บมา เนี่ยทิ้งออกกันกูบอกที่หลังเนี่ย
ตีเลย
โอ้ยไอสัตว์มีก๊อกสอง อุ้ยดื้อจริงลูกไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ลูกกูเนี่ย
ลูกพองเนี่ย
ใครเนี่ย
อะไรอ่ะ
ใครเนี่ย
ฉันเหรอ
มึงเนี่ยใครเนี่ย
เอา
ผายมายืนกดดันลิเกอยู่เนี่ย
อย่า
เก้าอี้ไปหานั่งให้ดีนะ
ไอ้นี่รองนายกสมาคมลิเกลพบุรี
เดี๋ยวนะอันเนี้ยเหรอ
รองนายก
มึงเอากูมาช่วยคนแบบนี้เหรอ นะ พี่ไปนั่งตรงนู้นไป นั่งเลยพี่อยู่ตรงเนี้ยนะผมเล่นลิเกไม่ออกพี่นั่งจ้องอยู่เนี่ย แม่งใกล้ไปวะ นั่งลงเลยพี่ นั่งลง บอกให้นั่งไม่นั่งนะ
เดี๋ยวใจเย็นไม่เอา ชอบจริงๆมีเรื่องคนดูนะ
นั่งลงนั่งลง
บังแม่เขา
เยี่ยม เอ้า ไอ้กระเป๋าใครมาสะพายวะเนี่ย
เป่าเมีย
จะพ่อไปคุยกับมัน
แล้ว
ไม้มา
เท่าเฉย
เก็บปืนเลยนะ
เก็บแล้ว
เก็บแล้ว
อย่าร้องอีกนะ เก็บ
มีลูกกระเป๋า ลูกหมดเปล่า
ไม่รู้
หมดแล้ว
ไอ้ผายิงไม่เผื่อมุกนี้เลย
งั้นไม่ต้องเล่น
ไม่มีแล้วหมดแล้ว
แอบแอบเล่นแล้วกัน
โอ้ย ปั๊มหัวใจ ปั๊มหัวใจ
ไอ้เหี้ยกูตื่นแล้ว
ก็ช่วยปั๊ม
ดีนะยังเหลืออีกเม็ดหนึ่ง
ทีนี้หมดจริงแล้วล่ะ
อะไรอ่ะ
อย่าร้องให้ได้ยินนะ
ก็เด็กพ่อไปรักมันได้ยังไง
พ่อจะร้องลิเก อยากจะร้อง
เพื่อนครับผมดูให้
ตีมึงจำไหมเนี่ย
จำไหมมึงจำไหม
ไม่จำ
จำไหม
ตีดิ
เถียงเหรอ
ไม่กลัวไม่เจ็บ
เถียงเหรอ เถียงเหรอ
ไม่ชอบ
โอ้ยไอ้เหี้ย ชิบหายดื้อจริงๆเลย หน้าฟาดด้วยปืนชิบหาย ออกก็ผมขอโทษพระเจ้าก็ผมรบกวนพระเจ้าค่ะ
นั่งลง
มาตรงนี้อีกแล้ว
เอ้ย ไอ้ไม่ใช่ไก่ทองปราบชาละวันใจเย็น
นี่จะถามแกจริงๆนะ คณะอื่นแกมายืนอย่างนี้มั้งไหม ฮะ
ไม่
ไม่ยืนด้วย คณะอะไรนะพี่นพมายืนไหม ไม่มาคณะพี่วิชาญมาไหม แต่มาคณะผมเนาะ ชอบจะแทงเลย
เฮ้ย ชอบจริงๆใจเย็นใจเย็น
นั่งลง
เขาชอบเขาเป็น FC
นั่งลงปวดขา จะยืนให้เมื่อยทำไมวะ เอาไง อีกนิดนึงนี่ผูกจุกขึ้นมาเล่นแทนฉันได้เลยเนี่ย
แล้วกฤษดาไปตรงไหนแกก็ต้องไปตรงนั้นด้วยนะ
อันนี้เป็นแฟนคลับใช่ไหม อ๋อแฟนคลับลุงฟ้าเหรอ เอาตังค์มายืมใช้หน่อย
เอา ไม่ให้น่าเกลียดไม่ให้น่าเกลียดคนเยอะแยะไม่ให้น่าเกลียด
คือ